บทสมาธิเปลี่ยนแปลงความเชื่อและมุมมองสำหรับการทำสมาธิ1ชั่วโมงเพื่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อและมุมมอง2ข้อ ในตอนนี้ จงปล่อยการรับรู้ ไว้ในพื้นที่ ระหว่างดวงตาทั้งสองข้าง ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส พลังงานของพื้นที่ ระหว่างดวงตา ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ ระหว่างขมับ ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส ขนาดของพื้นที่ บริเวณขมับ ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ ในโพรงจมูก ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส ขนาดของพื้นที่ ภายในจมูก ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ ระหว่างลิ้นและด้านหลังลำคอ ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส ขนาดของพื้นที่ ของด้านหลังลำคอ ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงสัมผัส พลังงานของพื้นที่ รอบๆใบหู ในความว่างเปล่า และจงรู้สึก ถึงพลังงานของพื้นที่ เหนือใบหู ในความว่างเปล่า และจงรับรู้ ถึงพื้นที่ บริเวณใต้คาง ในความว่างเปล่า และจงรู้สึก ถึงขนาดของพื้นที่ รอบๆคอ ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงสัมผัส ถึงพื้นที่ เหนือหน้าอก ในความว่างเปล่า และจงรู้สึก ถึงพลังงานของพื้นที่ รอบๆหน้าอก ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงขนาดของพื้นที่ เหนือหัวไหล่ทั้งสองข้าง ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส พลังงานของพื้นที่ รอบๆหัวไหล่ ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ บริเวณหลัง ในความว่างเปล่า และจงรู้สึก ถึงพลังงานของพื้นที่ บริเวณกระดูกสันหลัง ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงปล่อย การรับรู้ ไว้ในพื้นที่ ระหว่างต้นขา ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส พลังงานของพื้นที่ บริเวณหัวเข่า ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงสัมผัส ขนาดของพื้นที่ รอบๆเท้า ในความว่างเปล่า และจงรู้สึก ถึงพลังงานของพื้นที่ บริเวณเหนือเท้า ในความว่างเปล่า และจงรับรู้ ถึงพื้นที่ รอบๆร่างกาย ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส พลังงานของพื้นที่ รอบๆร่างกายของเรา ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ ระหว่างร่างกายและผนังห้อง ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส ขนาดของพื้นที่ ของทั้งห้อง ที่อยู่ในความว่างเปล่า และตอนนี้ จงรับรู้ ถึงพื้นที่ ที่พื้นที่ทั้งหมดอยู่ ในความว่างเปล่า และจงสัมผัส ถึงพื้นที่ ของพื้นที่ทั้งหมด ในความว่างเปล่า และตอนนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่จะสละร่างกาย ไร้ตัวตน ว่างเปล่า ไม่อยู่ในที่ใด ไม่อยู่ในเวลาใด และกลายเป็น จิตบริสุทธิ์ ในสนามแห่งความเป็นไปได้ อันไม่มีที่สิ้นสุด และส่งพลังงานของเราไปในดินแดนที่ไม่รู้จัก และยิ่งเราอยู่ในดินแดนที่ไม่รู้จักนานเท่าใด เราจะยิ่งดึงดูดชีวิตใหม่ เข้ามามากขึ้นเท่านั้น จงเป็นเพียงความคิดที่อยู่ในความมืดแห่งความไร้ขีดจำกัด และไม่ต้องสนใจสิ่งใด ผู้ใด เวลาใด และหากตัวเรา ในฐานะผู้สังเกตการควอนตัม พบว่าจิตใจกำลังกลับไปสู่สิ่งที่รู้จัก สิ่งที่คุ้นเคย ผู้คน สิ่งของ